สาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่ครับ
โอ้ย
ถามพี่ออสเลยครับทำไมถึงไม่ให้ตั้งขายของ
ทำไมไม่ให้เอมมี่ไปขายของอ่ะ
ต้องไปดูเองสิคะ ไปดูเอง
ไหนบอกว่าอยากจะให้เอมมี่ไปไงพอเอมมี่ออกมาแล้วเอมมี่จะไปขายลูกชิ้นทำไมไม่ให้เอมมี่ไปอ่ะ
ก็เธออะ ตอนนี้เธอไม่อยู่อ่ะฉันกับเต๋าอ่ะ มีความสุขกันมาก พอเธอมาดูสิ เขาไม่เคยโทรหาฉัน ไลน์ก็ไม่เคยทัก แล้วจะให้ฉันทำยังไงอ่ะฉันจะเอาใจดีกับเธอทำไม
ทำไมเธอใจร้ายมากเลยอ่ะ
ว่าน้อยตองเนาะ แซวเล่นนะครับทุกคนไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรแซวเล่น สถานที่มันแคบมากทุกคนก็จะรู้นะว่าหมอชิดมันสถานที่มันแคบมาก
จริงเหรอหมอเขาบอกว่าหมอชิดแคบนะคะ
แค่
แคบ
พี่ออสเขาให้เหตุผลว่าหมอชิดแคบมากก็เลยไม่สามารถที่จะให้เอมมี่ไปได้
ข้างใน เนี่ยขายอะไรไม่ได้เลยขายได้แต่เฉพาะเรา
นี่คู่แฝดมาแล้ว
เออเหมือนกันเลยเห็นว่า ถ่ายรูป
เหมือนกันยังกับทีมเดียวกัน
เออเป๊ะเลยหนึ่งสองสาม
เหมือน
โอเคเป๊ะๆเลย
เออดูดิ
เละตุ้มเป๊ะไง
ทักทายแฟนเก่ายังแฟนเก่าอ่ะทักทายแล้ว
ทักทายกันแล้ว
อ๋อทักทายกัน
ไม่มีใครถ่ายรูปให้น้องง้อตอนเอมมี่กอด
ว้าว เฮ้ยติด จ้า
ได้ครับ
ถ่ายไหมถ่ายกับพี่โยไหม
เอาถือไว้ให้รู้ว่าเราทำงาน
ค่ะเอมมี่กับง้อจะกอดน้องค่ะ
เอานี้ก็ได้เนี่ยอันนี้ก็ได้มันซูม
กอดได้ไหม
ได้
โอเค
ถามมาก่อนก่อนได้ไหมไม่ก่อนเขาไม่ให้กอด
ถามสามีก่อนกอดได้ไหม
น้องไม่อะตอมไม่ให้กอด
ขออนุญาตกอดน้องง้อหน่อยนะคะ
อะตอมไม่ให้กอด อะตอมอะตอมด้วยอะตอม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 ด้วยอะตอม อะตอมดู
อะตอมกลัวอะตอมกลัว
ลูกไม่ให้กอด
ไอ้ตีมันรู้ได้ไงว่าเราอยู่หลังเวที
นี่พระเอกใหม่พระเอกใหม่พี่ฮัตตี้พี่ก้องกอย พี่ฮัตตี้ทำอะไรอ่ะเด็กกลัว เขากลัวพ่อทำไมลูก
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ที่ได้มาเจอกันและได้คุยกันครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ
อีพ่อคือแต่งตัวรอแท้
ใช่
ไม่มีอะไรนะครับทุกคนนี้ ก็ สาวน้อยพี่นะคะ เสียใจอ่ะ หอมแก้มไปอ่ะ
ไม่ยอมเลยเนาะ อะตอมไม่รับแขกเลยวันนี้
เดี๋ยวคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับผม
เต๋ากับเอมมี่นะครับก็มาเที่ยวหลังห้างนะครับ
แม่เอาตุ๊กตาให้น้องตอนไหน
แล้วเราก็
ก็รอน้องออกมา
มีเจอกันทุกครั้งก็มีความสุขนะครับแต่ว่า
ครับผม
ถ้าจะมีความสุขก็ต้องอยู่กับเต๋าสองคนนะฮะ
เราต้องอยู่กันสองคนครับนี่ครับใช่ครับเราต้องอยู่กันสองคนครับผม
เราต้องอยู่สองคนเท่านั้นใช่
ไปไหมล่ะไปไหมล่ะ ไปไหม
ไป
อยู่กันสองคนไปเลย
ไป
ไป
อ่ะไปอ่ะอ่ะ
กูอยากถ่ายให้เห็นหน้ากูในตอนเนี้ยไหน
อ่ะ อ่ะ ไป
ไปอยู่กันสองคนเลยไหม
ไป
ได้
ไป
และอย่ามาง้อนะ
ไป
อย่ามาร้องไห้นะ
ไป
เออไปเลย
อย่าร้องไห้นะ โอเคคลิปนี้วันนี้คลิปนี้นะครับสนุกสนานกันนะครับทุกคนครับมีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับ
รับหน่อยรับหน่อยโอ้ ไม่เอา แล้วไม่เอา น้องง่วงนอนอ้าวนี่พ่อให้น้องอะต่อ
อ๋อขอบคุณครับ
คุณพ่อเขาหมานวันนี้คุณพ่อเขาถูกหวย40,000 กว่าบาท
อ๋อขอบคุณครับโอ
มาแจก้อุ๋งอิงแจกหมอนอิงแจกทุกคนเลยวันนี้
อ๋อ
คือมาแจกแบ่งพัน
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พ่อเราหมานมื่อนี้ครับ
พี่ครับอย่างนี้เรามุดไปข้างหน้าได้ไหม
จะข้ามไป
ได้นะครับ
วันนี้ไม่งอแงนะซื้อของเล่นด้วยเหรอ
นี่ก็เป็นบรรยากาศครับที่แสนอบอุ่น บรรยากาศนะครับ อบอุ่นมากนะครับ ข้างหลัง พี่นนท์นะครับยืนถ่ายอยู่ครับ ใช่
ทำไมเราไม่ให้หน้าเวที
นี่ครับจะไปยืนถือหน้าเวทีเหรอ
ใช่ ยื่นให้ตอนน้องร้องเพลง
ได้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 แล้วแต่ น่ะ
ให้น้องหน้าเวทีดีกว่า
น้องออกมาแล้วเนี่ย หนูพี่ออสอยู่นู่น วันนี้ครับชุดน้องอุ๋งอิ๋ง ชุดน้องอุ๋งอิ๋งสวยมาก
อ่ะตุ๊กตาให้น้องเลยปะ
เอียงหน่อยเอียงตุ๊กตาหน่อยเอียงตุ๊กตาหน่อย
เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากนะครับผม ครอบครัวสาวน้อยครับ ครอบครัวสาวน้อยครับ
ให้น้องทำงานแล้วเราก็จะไปหน้า วันนี้เราบุกหน้าเวทีนะ
ครับผม
ทำไมฉันไม่ได้ตุ๊กตาบ้างอ่ะ ฉันก็อยากได้ตุ๊กตานะ
ไปครับ เดี๋ยวเราไปหน้าเวทีกันเฮ้เฮอาตอมลุยไหมอาตอมลุยไหม หน้าเวทีนะเอ
ลูกไม่ยินเลยนะคะ
เดี๋ยวเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมเห็นนะว่า ก่อนขึ้นเวทีทุกครั้งของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็จะมา ไหว้แม่นะครับ แม่น้องอิ๋งแล้วก็ไปไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนรถตู้นะครับ แล้วก็มาไหว้พ่อโจก่อนขึ้นเวทีนะครับ นี่พ่อโจน่าจะพักเหนื่อยอยู่ครับ